ยันคาถาก็ถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างได้สะสมไว้ให้ ซึ่งยันคาถาต่างๆ ก็มีพุทธคุณที่แตกต่างกันออกไป ถ้าวันนี้คุณต้องการตัวช่วยในเรื่องของการเงิน ลองนำยันคาถาที่มีพุทธคุณในเรื่องของการเงินมาใช้ดูค่ะ อย่างเช่นยันคาถาที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขใบนี้นะคะ เป็นยันล้านนาที่อยู่ในปั๊บสาอายุหลายร้อยปีค่ะ มีพุทธคุณเด่นชัดในเรื่องของการเงินการงานความรักเสน่ห์เมตตาซึ่งคุณอาจจะนำยันคาถาที่มีพุทธคุณในเรื่องของการเงินเหล่านี้นะคะ มาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ค่ะ ซึ่งก็จะถือเป็นตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งที่จะเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายให้กับคุณได้ค่ะ และอาจจะมีเคล็ดลับเสริมด้วยการท่องคาถา ซึ่งคาถาแต่ละชนิดก็จะมีบทสวดที่แตกต่างกันค่ะ โดยส่วนตัวแล้วใช้ยันคาถานี้นะคะในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลข ซึ่งยันคาถานี้เป็นยันล้านนาที่อยู่ในปั๊บสาอายุหลายร้อยปี และวิธีการใช้ก็ง่ายๆนะคะ ด้วยการอุทิศบุญรวบยอด เนื่องจากในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนี้ก็จะมีครูบาอาจารย์หลายศาสตร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ยันคาถา ครูบาอาจารย์ศาสตร์แห่งตัวเลข พุทธคุณไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์และรวมถึงครูบาอาจารย์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยนะคะ ส่วนตัวจึงได้แนะนำให้ลูกค้ากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขทุกท่านใช้วิธีการอุทิศบุญ ในวันที่เปิดกระเป๋าสตางค์ครั้งแรกเปรียบเสมือนเป็นการขออนุญาตครูบาอาจารย์ และลูกค้าท่านไหนที่ต้องการความเป็นมงคลมากกว่านั้นนะคะ ให้ใช้วิธีการอุทิศบุญ แต่บางท่านที่ได้ผลดีในเรื่องของการเงินและโชคลาภแล้ว ก็อาจจะไม่ใช้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าค่ะ ค่ะท่านไหนที่ต้องการตัวช่วยในเรื่องของการเงินนะคะ ลองหายันคาถาที่มีพุทธคุณเด่นชัดในเรื่องของการเงิน มาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ดูนะคะ ซึ่งยันคาถาต่างๆ ก็จะมีพุทธคุณที่แตกต่างกันออกไปค่ะ บางคาถาก็จะมีพุทธคุณเด่นชัดในเรื่องของแคล้วคลาดคงกระพันหนังเหนียว แต่ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่ต้องการตัวช่วยในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตา ลองหายันที่มีพุทธคุณในเรื่องของการเงินมาใช้ดูค่ะ และเคล็ดลับง่ายๆนะคะ อาจจะมีคาถากำกับ หรือถ้าไม่มีคาถากำกับ หรือพุทธคุณต่างๆ ที่ท่านใช้มีหลายแขนงนะคะ ลองใช้วิธีการอุทิศบุญค่ะ การที่เราจะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราต้องเป็นผู้ให้ก่อนแล้วเราจึงค่อยรับนะคะ เคล็ดลับง่ายๆ ก็ด้วยการอุทิศบุญค่ะ ค่ะที่ท่านเห็นนี้ก็เป็นรีวิวของลูกค้าที่หลังจากที่ใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขแล้วได้ผลดีในเรื่องของการเงิน ลูกค้าก็ใจดีมากๆนะคะ รีวิวการใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขมาให้กับเรา ถ้าท่านเป็นผู้หนึ่งที่สนใจและอยากจะใช้ศาสตร์นี้เป็นตัวช่วยในเรื่องของการเงิน รวมถึงศาสตร์ต่างๆ ที่เราใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์ไม่ว่าจะเป็นยันพลังตัวเลขชุด 42896395 พุทธคุณไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ยันพลังตัวเลข 16 ตัว สนใจกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราทักมาได้นะคะ กระเป๋าสตางค์ของเรามีทั้งใบสั้นใบยาวหนังแท้และหนัง PU ราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพัน ลูกค้าที่ได้รับกระเป๋าสตางค์ของเราไป เราก็จะมีเคล็ดลับเสริมค่ะ นอกจากความเป็นมงคลในกระเป๋าสตางค์ที่ผ่านพิธีปลุกเสกแล้ว เรายังมีเคล็ดลับวิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่น และมีการติดตามผลการใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขเป็นเวลา 3 เดือน ถ้าหลังจาก 3 เดือนแล้วใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขแล้วไม่ได้ผลดีในเรื่องของการเงิน เราก็จะมีคลิปพิเศษส่งมอบให้สำหรับลูกค้ากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนะคะ ค่ะกระเป๋าสตางค์ของเราทุกรุ่นทุกสีเราส่งฟรีทั่วประเทศ ไม่ว่าลูกค้าจะใช้วิธีการโอนเงินหรือเก็บเงินปลายทาง ลูกค้าจ่ายเฉพาะค่ากระเป๋าสตางค์อย่างเดียวนะคะ สนใจทักเรามาได้ค่ะที่ LINE ID rabsup หรือเบอร์โทรศัพท์ 061-239-9287 แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ